ขอเชิญญาติโยมผู้มีจิตศรัทธาและพุทธศาสนิกชนผู้ใจบุญทุกท่านร่วมบริจาคทำบุญชำระค่าน้ำค่าไฟค่าภัตตาหารเพลแด่พระภิกษุสงฆ์ของวัดสันทรายตำบลศรีดงเย็นอำเภอชัยปราการจังหวัดเชียงใหม่เพื่อเป็นบุญเป็นกุศลเติมเต็มแสงสว่างแห่งดวงปัญญาให้กับชีวิตขอเชิญทุกท่านร่วมทำบุญได้ตามกำลังศรัทธาโดยสามารถร่วมทำบุญได้ที่ธนาคารกรุงไทยเลขที่บัญชี ห้า สี่ ห้า ศูนย์ หนึ่ง สี่ สาม สี่ สาม ห้า ชื่อบัญชีกองทุนเพื่อศีลธรรมวัดสันทรายติดต่อสอบถามร่วมทำบุญโทร ศูนย์ แปด เก้า แปด ห้า สอง สาม สี่ เก้า แปด พระครูวรสุตเขตด็อกเตอร์เจ้าอาวาสวัดสันทรายอานิสงส์ของการทำ